ช่วง Feel Good มาร่วมแบ่งปันเรื่องดีๆ ที่จะทำให้เรายิ้มไปด้วยกัน
เย้ กลับมาแล้วค่ะในรายการสวัสดีไทยแลนด์และในช่วงที่ สี่ แบบนี้ของทุกวันเลยนะ จันทร์ถึงศุกร์เราจะมีคลิปดีๆ มาให้คุณ feel good หรือยิ้มไปด้วยกัน โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพุธถูกไหมก็คือจะเป็นกลางอาทิตย์ทุกคนอาจจะแบบโอ๊ยเหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังไงก็ตาม เรามีคลิปมาให้คุณสนุกและมีความสุขไปด้วยกันค่ะ เริ่มจากคลิปแรกดีกว่า เอาทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักรายการโชว์ใช่ปะที่แสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Britain's Got Talent ของประเทศอังกฤษ
ครับ อ่า
Thailand's Got Talent ก็มีของประเทศไทย
ของไทยเรา ใช่ไหม
และอีกอันหนึงที่เราอยากจะนำเสนอคือ China's Got Talent หรือว่าคนจีนก็มีความสามารถเดี๋ยวไปดูผู้หญิงคนนี้ดีกว่าว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ทั้งหมดเนี่ยนะ
อ่า
กี่ชุดภายในเวลา หนึ่ง นาที
อ่า
ไปดูกันค่ะ
时光穿梭，流星的沙漠，音乐澎湃，动力来附和，八十八剑唱出我的心窝。Fans, fans, fans, fans，莫里卡，谁能代替你地位？
爷爷，爷爷。
忘記他，等於忘掉了歡喜，等於將心靈也鎖住，同苦痛一起。從來只有他，可以令我欣賞自己，更能讓我去用愛將一切平凡事變得美麗。
还有好多烟火。
Everybody say na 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 na, everybody ho na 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 na, everybody say na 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 na, hold your way, yeah. Everybody say na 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 na, everybody ho na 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 na, everybody say na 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 na,
อืม
เราเชื่อว่าผู้ชายหลายคนลุ้นว่าชุดสุดท้ายคือชุดอะไร
ทุกคนคงคิดว่าพอควันหมดไปแล้วจะไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> เออ <laughs> คือสังเกตไหมว่าชุดเขาเนี่ยค่อยๆน้อยชิ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วหน้าแดงทำไม
<laughs> เฮ้ยอินเราอินอินอ่า
อ๋อเหรอ แล้ว trick เนี่ยนะของเขาก็คือเขาจริงๆนะ trick ที่เห็นมาแล้วหลายหลาย
เออ
trick เลยการแบบใส่แบบนี้ตอนแรกต้องหุ้มตัวให้แบบหนาๆใส่เสื้อผ้าเยอะๆ
ครับ คือต้องเป็นแบบมิดชิดก่อน
แล้วยังไงถูกแล้วก็น้อยชิ้นขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเห็นคลิปอย่างเมื่อกี้ดีๆนะเขาก็จะซูมแต่คนดูซึ่งเป็นหนุ่มๆก็ไม่รู้ว่าทำไม
อ่า กรรมการกรรมการนี่ก็แบบอืม ตัดสินใจหนักเลยว่าจะให้คะแนนยังไงดีอ่า <laughs> เฮ้ยไม่ต้องมาซูมหน้าเรา
ถอนหายใจอย่างนี้โอ้ย เลิศอันนี้แหละเป็นความสามารถอย่างหนึ่งนั่นแหละก็ลองไปดูได้ที่อยากจะดูใหม่นะคะใน
<laughs> ครับ
ยูทูบ ดอท คอม นั่นเอง
อ่าเรามาคลิปที่สองกันบ้างดีกว่าครับอันนี้เนี่ยยังอยู่ที่เมืองจีนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช่สาวๆและเป็นหนุ่มๆนะฮะสองคนนี้นะฮะเขาไปพิชิตยอดตึกนะฮะในเมืองจีนแต่ว่าเขาจะไปพิชิตยังไงและสำเร็จไหมต้องไปดูกันครับ
Что, снимает?
นี
อื่
เจ๋งมากๆนะฮะเขาบอกว่าสองหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาปีนด้วยมือเปล่าซึ่งอันตรายมากๆแล้วก็พอเขาขึ้นไปบนตึกเนี่ยเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์นะฮะเขาใช้เวลาถึงสองชั่วโมงด้วยกันเลยความสูงในระดับเหนือพื้นดินหกร้อยเมตรนะฮะทั้งคู่เนี่ยเขาค่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆพอถึงยอดตึกปุ๊บเขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอออกมาเนี่ยให้เราได้ชมกันเรียกว่าอย่าทำเลียนแบบมันค่อนข้างอันตรายมากทีเดียวนะฮะ
ม โอ้โห ใช่ แล้วที่เห็นนะนะที่เห็นคือเมฆจริงๆอะพอขึ้นมาถึงยอดตึกแล้ว
ครับ
ถึงจะถ่ายลงมาว่าเป็นวิดีโอเป็นยังไงแล้วก็ใช้ Handycam คือถ่ายเองปีนเองแล้วเขาก็แอบขึ้นไปเอง
เออ
จริงๆนั่นเองที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะ
ใช่
Tower เขาบอกว่าจะเป็นตึกที่อีกหน่อยเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เฉพาะเซี่ยงไฮ้
<laughs> อันนี้เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แล้วนะ
ผิดแล้วค่ะ ใครเปิดเสียงคะอ่า
เขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันอ่า
อ๋อโอเค อ่านั่นแหละก็อันนี้ก็เจ๋งกันนะ แต่อันตรายอย่าลอกเลียนแบบเลยนะคะ
ครับ
อันนี้
อ่า
มาดูคลิปที่สามดีกว่า
ครับ
ปกติเวลาเราสั่งพิซซ่ามันจะมาเป็นกล่องไงสัน
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบนๆยาวๆแล้วก็เปิด
แล้วก็เป็นกระดาษ พอทานเสร็จมันก็จะเลอะน้ำมันถูกไหมเราก็เราก็ต้องทิ้งแต่มาดูไอเดียเก๋ๆดีกว่าว่ากล่องพิซซ่าเนี่ยนะสามารถทำยังไงให้มันรีไซเคิลได้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะจากคลิปนี้เลย
ใช่ ใช่ ครับ อ่า ครับ
This is Eco Incorporated's first product, the Green Box, the pizza box of the twenty-first century, released on U S patent seven oh five one nine one nine, manufactured from one hundred percent recycled and recyclable corrugated cardboard. The top of the green box tears along two perforations and creates four serving plates. The bottom of the box breaks down into a convenient storage container, which is handy for leftover pizza and easy to recycle due to its compact size. The storage container fits conveniently into any size refrigerator. Eco Incorporated in the green box, saving the environment one pizza box at a time.
นี่เจ๋งมากๆเลยเรียกว่าเป็นการใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย
เอ้ยเลิศอ่ะ ใช่แล้วเฮ้ยคือเราไม่เคยคิดเราไม่เคยหลิงเชื่อว่าหลายคนไม่ไม่ทำแบบนี้
เออ จริง
คือว่าเราสามารถแบ่งฉีกออกมาได้แล้วเป็นถาดก็คือแทนจานได้หนึ่งก็สามารถประหยัดน้ำถูกไหมไม่ต้องไปล้างจานใหม่
เออ ใช่
แล้วก็ใช้มือนี่แหละทาน
ใช่
แล้วนอกจากนั้นก็พับให้เป็นกล่องสำหรับพิซซ่าที่เหลือเอาไว้เก็บในตู้เย็นแล้วก็สามารถ
และที่สำคัญคือประหยัดเนื้อที่ด้วยอ่าเนี่ย
ถูกต้อง อืมเก๋ๆเอาไปใช้แล้วกันนะคะ ลองดูเราเราลองหาอะไรไปรีไซเคิลหรือว่าเวลาเราทิ้งขยะอย่างเงี้ยทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางอะไรเงี้ยพลาสติกหรือว่าอะไรที่รีไซเคิลได้ก็ทิ้งแยกกันละกัน
อ่า ใช่ก็เป็นไอเดียดีๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปทั้งหมดที่สนุกสนานแบบนี้จาก YouTube นั่นเองครับ
นี่แล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจีโอหูโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม อยากจะบอกว่าคำถามวันนี้ง่ายมากๆ แต่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
ใช่